ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY คลิปนี้ก็ ต่อจากคลิป LEGO ที่เป็นตัว NINJA สีแดงครับรอบนี้ก็เป็นตัวสีเขียวนะครับผมก็ จะเรียกว่าคล้ายๆเหมือนแบบพวก Power Ranger เลยนะผมตัวแรกเนี่ย มันจะเป็นออกสีดำนะผมตัวที่2สีแดงตัวนี้เป็นสีเขียว แล้วก็ตัวถัดมาเนี่ย ก็ มันจะเป็นสีอ๋อต้องบอกว่ากล่องตัวสีเขียวเนี่ยมันจะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าสีหมดหรือเปล่านะครับสีจะเป็นสีนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตดู ตัวกล่องสีอื่นแล้วกันนะผมนี่ ก็ตอนนี้ผมจะเป็นตัว NINJA สีแดงนะผมก็สีดำเรารีวิวไปแล้วสีแดงรีวิวไปแล้วแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเขียวกล่องนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่3นะผม คล้ายๆกับพวกแบบ Power Ranger เลยผมมีครบทุกสีนะผมตัวนี้ สีชมสีขาวนะผมสีขาวสีเหลืองสีน้ำเงินนะผมก็ตัวนี้ก็เป็นสีเขียว ก็ NINJA ตัวนี้ไม่ได้ใส่แบบใส่หมวกนะผมเป็นแบบปล่อยผม แบบ โอ้ผมสลวยเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามา แกะกล่องกันเลยนะครับผมว่าลักษณะจะเป็นยังไงตัวยานตัวนี้บอกก่อนนะสีเขียวเนี่ยมันจะถ้าเป็นร่างหุ่นยนต์นะผมมันจะเป็นในส่วนของตัวแขนทางด้านซ้ายของหุ่นยนต์นะผมโอเคมาแกะกันเลยครับ แผงด้านใน ก็เหมือนเดิมผมแกะมาเราจะได้ในส่วนของตัวใบ ประกอบนะผมใบประกอบ เนี่ยเป็นใบประกอบ แล้วก็ตัว NINJA ตัวนี้ก็ ชุดน่าจะเป็นชุดเดียวกับ ตัวที่เป็นสีแดงนะผมอันนี้ก็จะมีฝักที่เก็บฝักดาบเหมือนกันนะครับผมนี่ ตัวหัวทรงผมประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามา ประกอบกันเลยรู้สึกเหมือนจะแยกเป็น2ส่วนนะผมเนี่ยมีส่วนด้านหน้ากับด้านหลังครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย แกะออกมาจากแผง สิ่งแรกก็ประกอบตัว LEGO กันก่อนแล้วกันนะครับ นี่เลยครับผมเนี่ยใบหน้าก็ เป็นหน้าแบบยิ้มๆแล้วกันนะผมนี่ เป็นตัวสีเขียวนะผม ใส่แขน เข้าไปสองข้างเลยครับ นี่ติดแขนแล้วก็ติดมือเข้าไปครับ ถัดมาก็ดึงหัวออกมาก่อนนะครับเราจะใส่ในตัวของที่เก็บฝักดาบครับผม แบบนี้ นี่แล้วก็ ใส่ทรงผมเข้าไป นี่ครับผมก็ดู หล่อดูเท่ขึ้นมาทันทีนะครับผมนี่ ก็ดาบตัวนี้ก็ เอาเป็นว่าเราจะเก็บทั้ง2ดาบแล้วกันครับ นี่ผมก็ที่เราเป็นนักสู้มือเปล่าแล้วกันครับเพราะว่า ตัวที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการ เก็บดาบเพียง1ดาบนะครับผมนี่เรียบร้อยครับผม ตัว NINJA สีเขียวครับ ยืนก่อนนะถัดมาเราจะมาประกอบในส่วนของตัวยานกันนะครับผม ตัวยานก็ ลักษณะประกอบก็เหมือนกับตัวที่ผ่านมานะผมนี่ใช้ส่วนนี้ ติดกับตัวล็อก นี่แล้วก็อีกข้างหนึ่งใส่ตัว เข้าไป ถัดมาใส่ด้านข้างครับ แล้วก็ปิด สังเกตนะตัวเนี่ยเราจะใส่ทางที่เป็นตัว มันจะมี2รูแล้วกับ1รูนะใส่ทาง1รูครับ แล้วก็ติดตัวยึดสีดำนะผม ไปทางด้านข้างครับ ถัดมาติดตัว เป็นเหมือนกับ ตัวที่นั่งแบบนี้ครับผมนี่ ติดเข้าไปเลย นี่ แล้วก็ใส่ตัวยึด เข้าไปแบบนี้ครับ ติดตัว แกน อันหนึ่งเข้าไปครับ ติด นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะผมส่วนแรกนะผมแล้วก็ยังไม่จบนะครับมันถ้าเราติด เหมือนคล้ายๆเหมือนปีกทางด้านข้างครับผมก็ เอาชิ้นส่วน ตัว นี้ครับผมติดเข้าไปเลย นี่ครับ เนี่ยก็จะได้ลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ทำการติดกับตัวเหมือนปีกนะครับผม นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ถัดมาครับอันนี้จะเป็นส่วนแรกของส่วนที่2นะครับประกอบส่วนที่2ต่อครับผม ก็ติด ลักษณะการติดเหมือนกันครับ ใส่ แล้วก็ติดตัว เนี่ย เข้าไปเลยนี่แล้วก็ติด มันจะเป็นเหมือนเป็นเนี่ยคล้ายๆเหมือนเป็นลวดลายแบบนี้ครับก็ ทำการติดเข้าไปเลยครับ นี่ครับผมก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะผมเราจะทำการติดตัว เนี่ยใส่ไปทั้งหมด3ขาเลยนะครับ1นี่ นี่ครับผมใส่เป็น3ขาแล้วก็ อนุญาตปรับนิดนึงครับ ตอนถัดมาเราจะเอามา2ตัวครับผมมารวมร่างกันเลยครับผม ติดเข้าไปแบบนี้ครับแล้วก็มันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นเหมือน ตัวดาบนะผมอันนี้เหมือนจะเป็นน่าจะเป็นดาบของ สังเกตผมลักษณะดาบเนี่ยจะเป็นเหมือนดาบมังกรนะครับผมนี่ เป็นลวดลายเหมือนหัวมังกรแล้วก็กำลังพ่นไฟอยู่นะครับผมนี่ครับ ก็นำดาบลงมาติดตัวด้านหน้าแบบนี้ ตอนนี้ก็แล้วก็นำตัว NINJA ผมขึ้นไปยืนแบบนี้ครับนี่ ตอนนี้เราก็ทำการประกอบนะผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมตัว จะเป็นด้านหน้าครับ นี่ครับลักษณะ ตัวยานนะผมก็จะลักษณะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับผม ส่วนท้ายมีดาบอยู่ทางด้านบนครับผมนี่ หน้าตา ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่3นะครับในคอลเลกชันที่เป็นแบบ จะเรียกว่าเป็น NINJA รวมร่างเหมือนแบบพวกเซนไตนะครับผม ก็คลิปนี้เป็นตัวสีเขียวนะเป็น NINJA สีเขียวก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ใครมีคำถามก็ถามได้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับส่วนคลิปถัดไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว NINJA ตัวสีขาวครับตัวสีขาวก็จะเป็นในส่วนของตัวลำตัวของหุ่นยนต์นะครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng Toy ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปเลยครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ